สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
sarahamai channel
ค่ะวันนี้มาทำอะไรกันคะ
อะไรนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาต้องบอกเรานี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สี่ใช่ไหม
4 กรกฎาคม 2564 นะคะ
หกสิบสี่
วันนี้เราจะมา ส่งน้องไม้ไปเรียน
เออ
วันนี้เราจะมาส่งน้องไม้ไปเรียนต่อนะคะ ปีหนึ่งที่
ขอนแก่น
ขอนแก่นมขอนแก่นนะคะมขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นนครินทร์
ใช่ ขอนแก่น ขอนแก่นใช่ไหมนั่นแหละค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งวันนี้คาดว่ามีคนเสียน้ำตาแน่เลย
นั่นแหละค่ะ
ข้างหลังรกมากหันมาหันมา ตอนนี้รอมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วนะคะตื่นเต้นมาก
โถไปโถมานะอยู่ขอนแก่น
นั่งรออยู่กันแกแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปส่งไม้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะว้าไปที่นู่นกันเลยนะคะทำไมวันนี้เรียบร้อยจัง
เรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
ปิดเก้าปิดเก้า
ค่ะ ตอนนี้ไม้ก็กำลังจะมาแล้วนะคะ ค่ะ รอรอรอ
เพิ่งน่าเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็บอกว่าถึงพ้นโรงพยาบาลกะเปอร์มานิดนึงแล้วนะคะ
ก็อีกตั้งห้านาทีเลย
รอ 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 รอ
ไป เดี๋ยวเราไปตอนที่มายมาเลยก็ได้
วางพอดี ใครนะว่ามากเลยเฉยเลยว่าเดี๋ยวไม่รู้แกบอกว่าเออเดินทางปลอดภัย
ว่ามา มา
หาที่ไหน
มา มาเถอะล้างช่วยกันอีก
ไปนะ
ฮะ
จะข้าไปถึงถึงกับรอ
ไม่จุ๊บอ๋อเลย
ไม่สี่ปีขอให้จุ๊บไปนะ
ไม่อยากไปด้วยอ่ะ
ไปนะ ไป
ไป
มึงไปพอฟังนะไปนะไปอย่างดีๆก็เรียกจะคอยโทรมาไปถึงอะ
โทรมาเมาทุกวันนั่น
โอเคไม่รออย่ารอนะของเราครับ
กูไม่ร้องไม่กูร้องไปแล้ว
ไปนะ
กูบอกแล้วน้ำตาต้องร้อง
ไม่รอ ไปนะ
คิดถึงหลัง
อืม
ไม่รู้ได้เจอตอนนี้เลย
ก็ได้เจอไปเที่ยวก็ได้เจอ ไม่รอ โอ้ยไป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 เดี๋ยวฝนตก
เอออ้วนจะตกแน่เลย
เดี๋ยวฝนตก
ไปนอนนู่นคืนนึงเนี่ย
เออไปนอนนู่นคืนนะไปไปนะไม่รอ ไม่รอไปนะตั้งใจเรียนด้วยอยู่เรียน
ได้เลย
อย่าโทรมาเมาใช่ไหมพักพอดีมาด้วยนะฝากด้วยไปไป
ไม่มา
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไป ไปไปเที่ยวด้วย ไปเดี๋ยวกลับ แต่เมื่อรายการสุดท้ายอีกแล้วนี่หนูทำน้ำตาเพล็ดหมดไม่ไม่เป็นไรปลาก็มาก็นะลูก
ของเล่นปิดไว้แต่ที่นี่แบบคนพ่อพันตังอ่ะจริงอะ
เว้นเว้นอ่ะ บนอะไรไม่เกรงใจแผลกูเลย มึงไม่ต้องเพื่อนเดี๋ยว เขาแบบอาจารย์คนอื่นอ่ะเขาไม่ไม่เรียบร้อยไงเขาก็เลยเก็บไม่เรียบร้อยไม่เก็บโต๊ะไม่สะอาดอ่ะเออแต่อาจารย์บัสคือเก็บสะอาดมาแล้วแต่ทีนี้อาจารย์คนอื่นก็หลอนกูแล้วกูก็เชื่อ
เออ
สุดท้าย ติดปีก
กูนี่คือคนห้ามอ่ะ
ว่าเราบอกแล้ว
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน
หนึ่งสามหกจุดเจ็ดนะครับ
ดูหน้านะดูหน้าของ
ฟังที่ถูกนะคะ
ตัดนี่ต้องตัดแบบนี้ตัดลงมาเรื่อยๆแล้ว
อ่า
ถ้าตัดแบบนี้เขาเรียกว่าบาท
อ่าอ่า
เขาเรียกว่าบาทอะ
ลากดังกรุ๊ปเยอะเชียร์ไม้เว้ย ยักษ์ยักษ์ใหญ่สู้ยักษ์เล็ก
อืมได้รับความบริการดีมากด้วยค่ะ
อ่า แบบนี้ต้องเข้าสปอนเซอร์ช่องหน่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ
แน่นมากแน่นมาก
ร้านไหนที่พลอยบอก
รู้ยังไง
มาร์กดิ
ฮะ
ทำตามพี่มาร์กดิ
ทำยังไงอะไม่รู้แหละเลย
ในในเดียวก็เซเว่นอ่ะ กินน้ำมะนาวอ่ะ
จอนนก
ตื่นตั้งแต่เช้าโนนโยบายเพื่อพรรคที่ใช่
คนไทยคนหนึ่งที่ต้องได้ทักที Reaching out to you for take a chance no matter where you go.